สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ พบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มีรายงานข่าวว่าทางด้านคริสโบเวนรัฐมนตรีพลังงานของออสเตรเลีย ได้ออกมาแถลงผ่านทางโทรทัศน์เนี่ยนะครับ เรียกร้องประชาชนที่รัฐนิวเซาท์เวลส์โดยเฉพาะนครซิดนีย์ช่วยกันลดการใช้พลังงานด้วยการปิดไฟ แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่จำเป็นช่วงเวลาตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบนาฬิกา ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่คนใช้ไฟฟ้ากันมากที่สุด เพื่อป้องกันการเกิดปัญหาไฟฟ้าดับเป็นบริเวณกว้างหรือว่า blackout นะครับ ออสเตรเลียนั้นประสบปัญหาขาดแคลนพลังงานหลังจากก่อนหน้านี้ได้ปิดโรงไฟฟ้าพลังงานถ่านหินไปทั้งหมด จากนั้นก็มีมาตรการการคว่ำบาตรพลังงานจากทางด้านรัสเซียทำให้ล่าสุดออสเตรเลียเตรียมกลับมาเปิดดำเนินการโรงไฟฟ้าถ่านหินที่รัฐนิวเซาท์เวลส์ซึ่งมีอยู่ สาม แห่งอีกครั้ง โดยจะเปิดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่งแห่ง และอีกหนึ่งแห่งนั้นเนี่ยครับจะเริ่มเปิดในวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่างไรก็ตามโรงไฟฟ้าถ่านหินทั้งหมดมีอายุเก่าแก่และไม่ได้ใช้งานมาเป็นเวลานานทำให้เกิดความวิตกกังวลว่าหากมีการใช้ไฟฟ้ามากพร้อมๆกันนั้นจะเกิดความเสี่ยงทำให้ไฟฟ้านั้นดับทั่วเมือง โดยเฉพาะที่นครซิดนีย์นั้นมีความเสี่ยงสูงที่สุดเนื่องจากมีประชากรอยู่อย่างหนาแน่นและโดยเฉพาะช่วง นี้เนี่ยเริ่มเข้าสู่เรื่องของฤดูหนาวของออสเตรเลีย โดยกรมอุตุนิยมวิทยาของออสเตรเลียประกาศเตือนว่าอุณหภูมิที่ซิดนีย์อาจลดลงแตะ เก้า องศาเซลเซียส ในขณะที่ทางด้านนายกรัฐมนตรีแอนโทนีอัลบาเนซีของออสเตรเลียเตรียมเรียกประชุม ผู้นำเนี่ยนะครับของรัฐต่างๆในช่วงค่ำของวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนการประชุมนั้น ก็ จะมีการเลี้ยงอาหารค่ำนะครับ แล้วก็จะมีการประชุมอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นการประชุมผู้นำรัฐเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่ตัวเขานั้นเข้ารับตำแหน่งเมื่อเดือนพฤษภาคม โดยจะหารือกันเรื่องปัญหาขาดแคลนพลังงาน แล้วก็ราคาพลังงานที่พุ่งสูงขึ้นนั่นเองนะครับ นี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับ ออสเตรเลียนั้นเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ร่วมมาตรการการคว่ำบาตรพลังงานของรัสเซียกับทางด้านสหรัฐอเมริกาแล้วก็สหภาพยุโรปนะครับ ซึ่งเวลานี้ก็เลยต้องประสบปัญหาเรื่องของการขาดแคลนพลังงานอย่างหนักนะครับ แล้วก็เริ่มส่งผลกระทบต่อประชาชนคนในประเทศแล้วนะครับ นั่นก็คือเรื่องของไฟฟ้า อาจจะดับเป็นช่วงๆ โดยเฉพาะในช่วงเวลาค่ำที่มีคนใช้พลังงานกันมาก นอกจากนั้นเองเนี่ยครับ ช่วงนี้เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวดังนั้นเนี่ยทางด้านออสเตรเลียก็เลยจำเป็นที่จะต้องหามาตรการต่างๆ เพื่อรองรับหากว่าอากาศนั้นหนาวจัดเนี่ยว่าประชาชนนั้นจะมีแหล่งพลังงานจากส่วนไหนมาช่วยทำให้ความอบอุ่นนั้นเกิดขึ้นกับประชาชนในบ้านเรือน นี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ